ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบสอง เพื่อนนัดตีสี่ เจอกันที่ปั๊มแล้วก็เตรียมออกเลย แต่ว่าจะตีห้าแล้ว มากันอยู่สามคนนะคะ สมาชิกยังไม่ครบ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะมาเป็นคนสุดท้าย สมาชิกเราก็มากันครบแล้วนะคะตอนนี้ ทริปนี้เราไปกันทั้งหมด หกคนนะหกชีวิต รถสามคัน ตีห้าสิบเจ็ดนาที เย้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ เป็นไงครับ ไหวไหมครับ หน้าคุณดูง่วงๆนะ ไหวไหมคะ
ไม่รู้กูหลับ
หนึ่งหน้าคือปังมา
เฮ้ยนี่ขนาดหลับมากเฮ้ยน่าเชื่อแล้วดูนี่แล้วดูหน้ามึงดูหน้าเลยดูหน้ากู
ก เออ ตื่น ไม่ก็สวยออก ไม่สวยตรงไหนพี่ปอมายืนดิ คนนะคะว่า ปึ้งนี่ก็สวยอยู่ปากแดงอยู่ โอ้โห
แดงแต่ปากเลยนี่
เป๊ะมาก
มาก่อนใครถึงก่อนใครนะครับตื่นเช้าก่อนใคร
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่น้ำตกเก้าโตนนะคะ ก็จะเหลือสี่หน่วย อีกสองหน่วยพักผ่อนที่พักนะคะ
เลย ว่าแล้วซอยคุ้นๆ
ชีวิตพี่ไม่มีเบรกอะครับ
เลยเลยเลยซอยนี้
<laughs> ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่น้ำตกเก้าชั้น เป็นเวลาบ่ายสองหกนาที เฮ้ย ตกใจ
อืมกับพี่กระเป๋าหน่อยดิ
กระปี้กระเป๋าแบบไหน
แหมฉันรักหมานะ ฉันรักหมานะ แต่หมาไม่รักฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมาหนี หมาหนีเลย
น้ำตก เก้าโจนะคะเดี๋ยวไปดูค่าผ่านทางว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ มาแบบไม่มีข้อมูลเยอะกู
จำไม่ได้ว่ายี่สิบหรือสามสิบว่ะ
อ่า
เหมือนมาเมื่อตอนช่วงเทศกาลปีใหม่
วันนี้ที่เรามาคนค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมี
เรามากันห้าคน
สี่ค่ะ มาสี่คนค่ะ
อ่า
มาห้าอะไรเอ่ย
แบบว่ามาหา
คุณนะสี่คนแค่นี้ค่ะ แค่นี้
สี่คนกับหนึ่งตน
no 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 มาแค่สี่ ที่เรามาจ่ายค่าบำรุงน้ำตกก่อนนะคะ คนละยี่สิบบาทนะคะ นี่ สี่คน
หนึ่งตน
no เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขึ้นไปถึงชั้นที่เก้าเปล่า วันนี้เราฟิตร่างกายมาพร้อมใช่ไหมปูปู
เพิ่งตื่นเลยเนี่ย
โอ้โห เจอแดดแบบนี้มันต้องดีดแล้ว ถึงแน่นอนชั้นเก้า อันนี้เราอยู่ที่ชั้นที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว ตัดภาพมาอีกที หมดแรงที่ชั้นสอง
เดินกลับ
<laughs> นี่ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว เราก็กำลังจะเดิน ทางขึ้นสู่ชั้นที่ห้าแล้วค่ะ ระยะทางก็ค่อนข้าง ชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปกันต่อ เดินไกลไม่หวั่น เดินชันไม่ไหว <laughs> ชั้นที่เก้าแล้วมั้ง ชั้นที่เก้าหรือยังเอ่ย ยิ่งสูงยิ่งชันนะคะคุณพี่ ดูสิ ยิ่งสูงยิ่งชัน ว้าว ตุ้งตุ้งตุ้ง ถึงสถานี ชั้นเก้าแล้วนะคะทุกคน โอ้ย แต่ช่วงนี้อาจจะ ไม่ ไม่ค่อยมีน้ำ อุ๊ย
อ้าวทำดีๆทำดี
โอ้ยกูจะบ้าตาย
ๆเก้า
แต่ว่ามันไม่ค่อยมีน้ำนะ
อันนี้นะคะเราก็กำลังจะ เตรียมตัวออกจากที่พักที่ธารพฤกษา อยู่ก่อนถึงน้ำตกเก้าโจน จะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก เหมือนแม่กำปอง เลย นี่คือ นี่คือบ้านหลังที่พวกเรานอนกัน นี่ นี่ นี่คือบ้านหนึ่งหลังที่เรานอน ซึ่งเรามากันหกคน แต่คุณลุงน่ารักมาก ใจดีก็เปิดให้นอน อยู่แบบเป็นกันเองนะ แบบง่ายๆ เช้ามาทำข้าวต้มให้กิน มีไข่เจียวก็กิน มีอะไรก็กิน คุณลุงบอกมีอะไรก็กินด้วยกัน ถามว่าราคาที่พักคิดยังไง ตอนโทรมาคุณลุงบอกว่าแล้วแต่จะให้เลย โอ้โห คำนี้เกรงใจสุดๆ แล้วแต่จะให้เลย คนละสองร้อยสามร้อยก็ให้ แต่ว่าที่นี่ร้องคาราโอเกะได้ เปิดให้ร้องตลอดคาราโอเกะ บรรยากาศ ก็เลยแบบ เกรงใจคุณลุง นอนห้องแอร์ด้วย ที่นอนข้างล่างที่นอนมีเป็นสิบที่นอนเลย แต่เรามากันหกคน จริงๆแล้ว ที่นี่ พวกพี่ๆรถ chopper Harley นะ ชอบมาจัดแบบว่า มาเที่ยวกันแล้วก็มาพักที่นี่จัดกิจกรรมร้องเพลงคาราโอเกะ ซึ่งตอนโทรมาทีแรกคุณลุงถามว่าใช่แก๊งมอไซค์ไหม อ่ะเราก็ขับมอไซค์ไง เลยบอกว่าใช่ค่ะ คุณลุงบอกมาเลย เหมือนเดิม ก็เลยงงว่าอะไรเหมือนเดิมอะไรมาเลย พอไป search ดู YouTube อ๋อเลยรู้ว่าพี่แก๊งฮาร์เลย์เขามากัน แล้วแบบไปลง YouTube นี่เห็นไหมว่ามันเหมือนแม่กำปองมาก จริงๆ ช่วงหน้าน้ำถ้าตรงเนี้ยมีน้ำไหลอะ ช่วงหน้าฝนอะจะไหลแบบเป็นลำธารสวยเลย อันนี้จะมีสองฝั่ง นี่ เนี่ย ที่บอกว่ามันเหมือนแม่กำปอง เพราะว่า คือการออกแบบบ้านบ้านไม้แล้วแบบเอามาประติดประต่ออะ ลำธารไหล มีสะพานข้าม ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็บ้านหลังที่เรานอน อ๋อ แล้วก็ที่นี่ลูกน้องเยอะมาก ทุกตัวใจดีไม่มีตัวไหนกัด ไม่มีตัวไหนคาบรองเท้าเลย คาราโอเกะคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสียงดังได้ไม่มีจำกัด เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจัด กิจกรรมหรืออะไร เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ แต่ว่าต้องโทรมาล่วงหน้าหน่อยนะ เพราะบางทีคุณลุงเขาอยู่กับ คุณป้าแค่สองคน ถ้าอยากใช้พื้นที่ทำกิจกรรมอะไรเยอะ โทรมาล่วงหน้านิดนึง คุณลุงเขาได้แบบว่าทำทำความสะอาด เตรียมพื้นที่อะไรไว้ เตรียมตัวไปครับ นี่ แต่คือมันเป็นฟีลแบบง่ายๆนะ ง่ายๆบ้านๆแบบ คือกันเองสุดๆอะ กันเองแบบสุดๆจริงๆ ถ้าคนแบบชอบเงียบๆสงบง่าย โอเคที่นี่เหมาะ มีหลายหลัง จอดนี่เลย ใต้ถุนบ้านคุณลุง คุณลุง เตรียมตัวนะ เดี๋ยวจะไป แวะกินกาแฟ ร้านร้านหนึ่งที่เมื่อคืนเราออกไปกิน เราปั่นกันมี รุ่นพี่แนะนำมาว่าร้านนี้ ต้องไป ซึ่งพี่เขาเปิดร้านกาแฟอยู่ ใกล้ๆกับพวกเราในสวนผึ้งนี้ด้วย ก็เดี๋ยวจะแวะไปหาพี่เขาไปกินกาแฟไปนั่งเล่นกันก่อน เราค่อยกินข้าวกัน โอเค เต็มตัว ไปกันก่อนนะคะ ค่ะ จ้าเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวหนูไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไง คาวาส ลมลื่นมาก ไปดูข้างในกันสิ